สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกุหลาบมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ27เซนติเมตรค่ะ ปลายริบบิ้นทั้งสองด้านตัดให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงปลายทั้งริบบิ้นทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้วเราจะวัดไปที่ความยาวนะคะ9เซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปเลยค่ะ วางลงไปนะคะ จับเส้นที่1มาเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่1ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเราจะเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่2ลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากซ้ายเราพับมาขวาค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เนี่ยค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นก็พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกทางซ้ายค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ ก็คือเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นเราบิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่เหมียวนะคะ เริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือค่ะ นี่นะคะ พาดเฉียงนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เราได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะนำปลายริบบิ้นพาดเฉียงลงมานะคะ ที่กรวยที่2ค่ะ 3เส้นนี้เอาเข้ามาด้านในนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ พาดเฉียงลงมานะคะ ที่กรวยถัดมาค่ะ พาดเฉียงมาแล้วนะคะ ก็ตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ พาดเฉียงลงมานะคะ เรียบร้อยค่ะ ปล่อยเลยค่ะ 3เส้นนี้เราจับเนี่ยค่ะ รวมไว้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ เฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ นำ2เส้นนี้มารวบไว้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะ 2เส้นนี้นะคะ เส้นอยู่ด้านบนสุดค่ะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตกแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ